โอ้พี่น้องครับ มื้อนี้ได้ต้มยำเด้อได้ต้มยำครับต้มยำรวมน้ำข้น โอ้ยพูดไปน้ำลายไหลไปพี่น้อง อาหารเช้าวันนี้ครับนี่ครับมีแค่นี้แหละ กินต้มยำน้ำข้นกับข้าวสวยร้อนๆ กับอากาศที่ร้อนๆพี่น้อง ข้าวเช้าเราก็เกือบสี่โมงเช้าแล้ว เนี่ยต้มยำน้ำข้นครับน่าทานมากๆเลย โอ้ยดอดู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  ดูน้ำข้นครับพี่น้อง เป็นสาเสียบตันนัวเนาะ จะชิมให้ชิมก่อนครับ ว้า ร้อน ว้า แต่รสชาติใช้ได้ครับแต่ร้อนครับ กินกับข้าวสวยครับ ข้าวมะลิ หุงกับ ใส่ข้าวไรเบอรี่ครับ น่าทานมากๆเลยครับ นี่ฮะ ต้องเป่ากันครับเมื่อกี้ มันร้อนจัดครับเลยไม่รู้รสชาติ อืมใช้ได้ใช้ได้พี่น้อง กินแล้วเหงื่อออกไปด้วยพี่น้องนี่ครับ ต้มยำน้ำข้นครับน่าทานมากครับพี่น้อง อ่ะมากินข้าวกันเด้อครับเด้อยามเช้าอาหารเช้าเราวันนี้ครับ ข้าวสวย ว้า นัวนัวนัว แซ่บอีหลีพี่น้อง รสชาติคือว่าจัดจ้านพอสมควร อ่ะ จืดเป็นนิดๆนี่ไงดูหน้าตา หน้าตาน่ากินมากครับดูครับ อืมน้ำยั่วๆเลยเนาะ อ่ะ กินข้าวกันครับไม่ไหวแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าแล้วกันสวัสดีครับ